สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาดู รายละเอียดกันนะครับในหนึ่งเรื่องที่ผมได้นำเสนอไปแล้วคร่าวๆนะ นั่นก็คือ เอ่อ skill นะครับที่ทีมงานแนะนำนั้น นะ มันจะตรงใจมันจะถูกใจผู้เล่นไหมนะครับก็ เดี๋ยวเรามา ติดตาม ไปด้วยกันนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู skill ของแต่ละอาชีพนะที่ ทีมงานแนะนำมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ ก่อนไปดูรายละเอียดของ skill ที่ทีมงานแนะนำนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ่อ skill ที่ทีมงานแนะนำมาเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละสายหรือเรียกว่า build บางอาชีพมันจะมีสาม build บางอาชีพจะมีสอง build หรือหนึ่ง build นะครับก็แล้วแต่ ที่ทีมงานแนะนำนะ ทีนี้ สิ่งที่ผู้เล่นสนใจก็คือว่า skill แต่ละ build ที่ทีมงานแนะนำนั้น มันถูกต้องตรงใจผู้เล่นหรือเปล่านะ คือการที่จะกด อะไรสักหนึ่งครั้งเนี่ยก็ หลายคนก็อยากได้ความชัดเจนนะว่ามัน ตรงตามใจตัวเองหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน นะ โดย จะ กดทีละบิวนะทีละบิวแล้วก็เลื่อนให้ดูเลยว่า skill แต่ละบิวที่ทีมงานแนะนำนั้น มันมีอะไรกันบ้างนะครับ และหลังจากนั้นผู้เล่นก็ตัดสินใจเอาเองว่ามันถูกต้องตรงใจตามที่เราต้องการหรือไม่นะ อ่ะเราก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นด้วยอาชีพเซนนะครับ ก็เบื้องต้นนี้ผมจะให้ดูสิ่งที่ทีมงานแนะนำเรื่อง skill ก่อนนะเออเอาแค่ คลาสหนึ่งถึงคลาสสามก่อนละกันนะ นะคลาสหนึ่งถึงคลาสสามนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบิวนะครับหรือสายที่ทีมงานแนะนำนะ ก็จะมี Healer นะครับ เอ่อ Magic Magic Skill นะครับแล้วก็ Physical Damage นะ เราก็เริ่มดูที่สาย Healer ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill สาย Healer ที่ทีมงานแนะนำนะ ผมก็จะเลื่อนดูตั้งแต่คลาสหนึ่งถึงคลาสสามนะครับเพื่อนๆก็ดูตามกันไป นะอันนี้ในส่วน high class นะ high class แล้วก็ไปคลาสสามนะครับ อันนี้ในส่วน build ของ healer นะครับ ต่อไปเราไปดู build อื่นบ้าง build ต่อไปก็จะเป็น build Magic Skill นะครับ Magic Skill เขาอัพอะไรกันบ้างนะ เรามาดูกัน ก็คลาสหนึ่งก็ Holy Light นะ Heal ไม่อัพอีก Magic Skill นะ Heal เขาไม่อัพกัน ทีมงานเขาไม่แนะนำให้อัพ heal อ่ะ เออ นะสำหรับ Magic Skill นะครับ แล้วก็ Blessing เขาอัพแค่สิบเองอะ เอ จี ไอ อัพสิบ ไคลี่อัพสิบ ไม่ได้อัพเต็มนะ เอ่อ เอส พี Recovery อัพสี่ ชุบชีวิตอัพหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหนักที่ Turn Undead กับ Magnus ต่อมาก็เป็นจูเด็กนะครับ จูเด็กเต็มสิบ เล็กอาเทนาซับกาเนียมอัพสี่ ในส่วนของคลาสสามก็ เอ่ออีคลิปนะครับ อ่า skill ชุบชีวิตก็ จะอัพเต็มนะ แล้วก็ skill โจมตีนะครับก็จะอัพเต็มนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสายที่สองของพีทนะครับสาย Magic Skill ต่อไปนะ skill สาย Physical นะครับ Physical ที่ทีมงานอ่ะคิวเขาก็ไม่อัพนะสาย Physical ก็จะมีเอ่อ Blessing เต็ม AGI เต็มนะไคลี่สิบห้านะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้นะ เอ่อ เอส พี นะครับ เอส พี Recovery เต็มนะ ชุบชีวิตเต็มนะครับ อ่ากอเรียเต็มห้า นะ Imposition นะครับ เต็มสิบ แต่ตัวนี้ไม่ควรอัพมั้งก็แล้วแต่ละกันนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็ ซับการเนียม ซับการเนียมทำไมอัพห้าวะนะทั้งที่เป็นสาย physical นะ อ่ะ ก็ อ่านะครับ skill นี้ก็อัพเต็มห้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะอัพเต็มสิบห้า อันนี้ก็สายสุดท้ายของพีนนะครับสาย physical อ่า หวังว่าจะตรงใจกันบ้างนะครับกับสิ่งที่ทีมงานได้แนะนำไปนะครับสำหรับอาชีพเซน อาชีพที่สองนะครับก็เป็น Dragon Fist นะมาดูทีมงานเขาแนะนำ skill กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะคลาสหนึ่งถึงคลาสสามเช่นเคยนะ อ่ะมาดูกัน อันนี้ทีมงานเขาแนะนำสายเดียวนะครับสำหรับ Dragon Fist ก็จะเป็น Physical Skill นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมงานเขาแนะนำอะไรกันบ้างนะ ก็ดูตามนี้นะก็ Heal มีสิบนะครับ Pressing สิบห้า เอ จี สิบ Kyrie สิบห้า อันนี้ Ashura เต็มสิบนะ สาย Finger นะครับสายปาบอล แล้วก็มาดู skill class สามกัน เขาแนะนำอะไร อ๋อก็จะเน้น Rising Dragon นะครับสำหรับ Dragon Fist นะ แล้วก็เน้น skill ขอเรียกว่า skill จี้จุดละกัน สาม skill ก็อัพเต็มหมดนะครับ อันนี้สำหรับ Dragon Fist นะครับหวังว่าจะถูกใจ ผู้เล่นนะครับ ต่อมานะครับมาถึง Rune Master บ้างนะมาดูว่าทีมงานเขาจะ แนะนำ skill เบื้องต้น นะครับมีอะไรบ้างนะ อ่ะ สำหรับ Rune Master นะทีมงานจะเอ่อจะแนะนำสามบิวนะครับ ก็เป็นสาย Physical แล้วก็ Magic Damage นะครับ แล้วก็ Physical Skill นะแล้วก็ Physical บวก Magic Skill นะครับ ก็จะมีสามสายนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูที่สายแรกก่อนนะครับ Physical บวก Magic นะบวก Magic Damage นะครับ มาดูสายแรกนะ ทีมงานแนะนำอะไรบ้างก็จะมี Provoke นะ มีอะไร Sword Mastery เอ้ยหรือหอกว่ะนะ Bowling Bus Bowling Bus อัพแค่ห้าเองนะครับ อัพ อ่าอันนี้ One Quick Cleanse อ่า เพิ่ม เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับของดาบมือเดี่ยว แล้วก็ skill ขี่นกนะ ขี่นกก็เต็มทั้งสองอัน นะครับ skill class สามคลาสสามก็จะมี skill หอกนะ skill หอกนะครับของคลาสสามเท่านั้นเองแล้วก็ skill อะไรของมังกรนะครับ skill นี้อีกหนึ่ง skill อ่ะจบไปละ build แรกนะ ต่อไปเป็น build ที่สองนะเป็น เอ่อ physical skill นะครับ สาย physical skill เขาอัพอะไรกันบ้างนะ ทีมงานก็จะแนะนำเป็น Blast นะ Magnum Blade นะครับ ต่อไปก็ของคลาสสองนะ อ่ะอันนี้ก็จะเข้ามาเป็นสายสายหอกนะครับ สายหอกสำหรับ Physical Skill นะครับ ต่อมาก็เป็น high class นะ high class ก็เน้นหอกนะครับหอกยี่สิบ คลาสสามก็เป็นสายหอกเช่นกันนะครับ Physical Skill ก็หลักๆคือจะเน้น เน้นไปทางสายหอกนะครับ อ่ะมาดูบิวสุดท้ายนะ บิวสุดท้ายก็คือ Physical บวก Magic Skill นะครับ ก็นี่ เริ่มต้นมาทุก skill นะครับ คลาสหนึ่ง คลาสสองคลาสสอง Bowling Blast อัพแค่สิบนะแล้วก็ skill ขี่นกขี่ ขี่สัตว์ขี่นะครับก็อัพเต็ม อันนี้ก็เป็น two hand quick ป่ะ two hand quick หรือป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ อ่ะ ไม่แน่ใจชื่อ skill อะไรจำไม่ได้นะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษทีแล้วกัน อ่านะครับ คลาสสามนะ อ่าคลาสสามก็จะเน้นมังกรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่นน้ำพ่นไฟนะ ก็คือสายสาย build ที่สามเนี่ย physical บวก magic skill เนี่ยก็ หลักๆก็จะเป็นสายมังกรพ่นไฟนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับทั้งสามบิวนะของ Rune Master นะครับหวังว่า พอจะไปวัดไปวาเนอะสำหรับผู้เล่น <laughs> Rune Master นะครับ อาชีพอาชีพต่อมานะครับต่อจาก Rune Master ก็จะเป็น เอ่อ Divine Avenger นะครับเรามาดูบิว ของ Divine Avenger กันดีกว่าที่ทีมงานแนะนำมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีสองบิวนะครับ บิวบิวสายโล่นะครับ อ่ะกับบิวสายโจมตีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละสายก่อนละกันนะ อ่ะเริ่มจากสายโล่ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้สายโล่นะ สายโล่ก็จะมาฮิว ฮิวยี่สิบนะครับฮิวเต็ม auto guard เต็มนะครับ devotion เต็ม สายนี้ไม่มีแลกเลือดนะแลกเลือดเขาไม่ได้อัพนะครับแต่อัพ reflect นะครับ reflect shield อ่าแล้วก็อะไรอะ skill นี้ คอสคอสเปลปะจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายโล่ของ เอ่อ Divine Avenger นะ ต่อมาก็จะเป็นสายโจมตีนะครับ Physical Skill นะ Physical Skill นะเขาอัพ skill อะไรกันบ้างมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นหอกนะครับหอกเต็มยี่สิบนะ เพิ่มพลังโจมตีหอก อ่ะมี Holy Cross ด้วยนะครับ อ่ะชิลบูมแมลงนะ เต็มสิบห้า อ่ะสายนี้ ครอบแกนคอเต็มสิบเหรอ เออแปลกเลยนะแกนคอเต็มสิบด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เอิร์ธไดนะเอิร์ธไดเต็มสิบ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Divine Avenger สายโจมตีสาย Attack นะ ก็คือเน้น Physical Skill นะครับ อ่ะก็หวังว่าจะ ถูกอกถูกใจกันนะ ก็ไม่รู้ผมว่า ส่วนตัวนะเสียอาชีพนี้ก็ มองโดยรวมนะครับ รู้สึกว่าทีมงาน จะอัพอะไรไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่นะครับ มันดูแปลกๆนะ อืมทำไมเขาไปอัพอย่างนั้นนะทำไมเราอัพอย่างนี้ทำไมเขา อัพไม่เหมือนกับที่เราอัพนะครับเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ ถือว่าเป็นคำแนะนำคร่าวๆนะครับของ ทีมงานแล้วกันนะเพื่อให้ผู้เล่น หลายๆคนได้สะดวกในการอัพ skill นะครับ ส่วนผมเหรอก็ ขอจบเพียงสี่อาชีพเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยว อาชีพอื่นๆรอกันนะจะนำมาอัปอัปเดต ให้ดูกันภายหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ